สวัสดีค่ะเชอรี่นะคะจาก Fairychin ค่ะ แน่นอนเจอหน้าพี่เนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรไม่ได้เลยนอกจากเรื่องชินชิล่านะคะ ก็อย่างที่เราทราบกันว่าชินชิล่าเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงเมืองหนาว หรือว่าเป็นสัตว์ที่มาจากเมืองหนาวนะคะ เขาต้องการอากาศที่ถ่ายเทสะดวกไม่ร้อนอบอ้าว วันนี้ค่ะเราก็เลยจะมารีวิว item เด็ดสำหรับชินชิล่าเลย นั่นก็คือกรงชินชิล่าปรับอากาศค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า option การทำงานอันนี้มันเป็นยังไงได้บ้าง แต่ว่าบอกก่อนเลยว่า item นี้มันค่อนข้างเหมาะกับชินชิล่าจริงๆ และไม่ใช่แค่ชินชิล่านะ คือตัวอุณหภูมิอันนี้มันสามารถปรับได้ตั้งแต่ 10 องศาจนถึง 100 องศา นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยสัตว์ที่อยู่ในเขตร้อนอย่างเช่นลิงมาโมเสสหรือว่าตระกูลลิงทั้งหลายนะคะ ที่ชอบอากาศอบอุ่นไอ้เจ้ากรงเนี้ยค่ะ ก็สามารถเลี้ยงได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าอาจจะต้องปรับฟังก์ชันการใช้งานในกรงเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะให้เหมาะต่อสัตว์แต่ละประเภทนะคะ
Okay.
วันนี้ขอมาโฟกัสแค่ชินชิล่าอย่างเดียวก่อนมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกรงกันว่ากรงเนี้ยมันมีอะไรยังไงบ้าง แล้วก็เหมาะกับชินชิล่ายังไง ข้อดีข้อเสียเป็นยังไง เดี๋ยวจะรวมให้ทั้งหมดอยู่ในคลิปนี้เลยค่ะ รวมถึง เรื่องของค่าไฟด้วย สบายกระเป๋าไหมหนักหรือเปล่า กินไฟแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูกัน ค่ะ ภายนอกของกรงชินชิล่าปรับอากาศนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนก่อน ส่วนที่1ก็คือเป็นส่วนของกรงชินชิล่านะคะ โดยกรงอันนี้จะเป็น2ชั้น เดี๋ยวเรามาเจาะลึกข้างในกันอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงนะคะ ส่วนที่2ก็คือจะเป็นส่วนของ compressor air นะคะ ก็จะเป็นส่วนที่ยื่นออกมาข้างนอกกรงเลยนะคะ เนื่องจากจะต้องมีอากาศเข้าแล้วก็อากาศออกประมาณนั้น ส่วนที่3ก็คือเขาจะมีสายพลาสติกมาให้นะคะสำหรับ drain น้ำก็คือน้ำจากระบบคอมเพรสเซอร์ออกมาข้างนอกนั่นเอง โดยสายนี้ก็จะยาวพอประมาณนะคะ ท่านใดอาจจะลากสายนี้ไปอยู่ในส่วนของห้องน้ำระเบียง หรือว่าอะไรก็ได้หมดเลย หรือถ้าเกิดว่าท่านใดเอาไว้ใช้ในบ้านนะคะ ก็แนะนำให้หาถังแบบนี้สักใบหนึ่งก็จะอยู่ในระบบของเขานะคะ แล้วถึงเวลาเราก็เอาถังไปทิ้ง น้ำออกเยอะไหม ไม่เยอะมากเท่าไหร่ค่ะ โดยรวมก็เหมือนประมาณเครื่องปรับอากาศนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของระบบฟิลเตอร์ แล้วก็ตัวระบายความร้อนรวมถึงดูดอากาศนะคะ โดยที่นี่ค่ะ แผ่นนี้ก่อนเลยดีกว่า อันนี้จะเป็นแผ่นฟิลเตอร์นะคะ เนื่องจากว่าอากาศนะคะ มันจะไหลเวียนแบบนี้เข้าด้านนี้นะคะ แล้วก็ออกจากด้านบน นั่นหมายความว่าอากาศมันก็จะหมุนเวียนเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ โดยที่ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้า อันนี้ก็จะเป็นทางออกก็จะมีลมร้อนออกมานะคะ แผ่นฟิลเตอร์อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการกรองฝุ่นขนหรืออะไรก็แล้วแต่สำหรับตอนที่อากาศเข้า เราก็จะใช้วิธีทำความสะอาดเป่าฝุ่นหรืออะไรทั้งหมดได้เลย ระบบน้ำยาในเครื่องนะคะ มันจะเป็นระบบน้ำยาคล้ายๆตู้เย็น คือเราไม่จำเป็นต้องเติมน้ำยาเลย มันจะเป็นน้ำยาแบบไหลเวียน เราสามารถเปิดได้ 24 ชั่วโมงตลอดไปเลย ไม่จำเป็นจะต้องปิดพักแอร์เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นการทำงานคล้ายๆตู้เย็น นั่นหมายความว่าถ้าเราเปิดปิดบ่อยๆ เดี๋ยวไฟมันกระชากนะคะ มันทำให้ระบบภายในมันไม่ดี ถ้าเกิดเราอยากประหยัดไฟมันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือการปรับอุณหภูมิให้มันสูงขึ้นนะคะ หรือว่าปรับให้อุณหภูมิเหมาะสมอย่าเย็นเกินไป โดยอุณหภูมิจะปรับได้ตั้งแต่ 10 องศาจนถึง 100 องศานะคะ อุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับชินชิล่าจะอยู่ที่ประมาณ 25 องศาค่ะ ซึ่งเครื่องตรงนี้ มันทำให้กรงชินชิล่าอุณหภูมิประมาณนั้นแล้วมันก็เลยหยุดทำงานนะคะ เดี๋ยวเรามาลองปรับดูกันว่า ถ้าเกิดว่าเราปรับอุณหภูมิให้มันเย็นลงกว่านี้แล้วเครื่องทำงานจะเสียงดังประมาณไหนนะคะ มาเดี๋ยวเรามาลองกัน เอาสัก 15 องศาละกัน เดี๋ยวเราปรับขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ เป็น 25 องศา เพราะว่า 15 องศามันเย็นเกินไปเครื่องก็จะทำงานเสียงประมาณนี้นะคะ โอเค ต่อไปเรามาดูระบบของข้างในกันบ้างนะคะว่าภายในกรงชินชิล่าอันนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไล่ตั้งแต่ด้านนอกกันก่อน ก็คือเนี่ยค่ะ กรงเป็นลักษณะเป็นกรง2ชั้นนะคะ โดยที่พออันนี้เป็นตู้แอร์กระจกทั้งหมดที่ใช้ก็เลยเป็น อะคริลิกนะคะ ทั้งบนแล้วก็ล่างเลย โดยที่ช่องด้านบนจะเป็นช่องใหญ่ การเปิดปิดของเขาจะมีตัวล็อกทั้งหมด2ชั้น 1 ก็คือเป็นตัวล็อกที่เป็นตัวล็อกแม่เหล็ก นะคะ อย่างที่2ก็คือเป็นตัวล็อกที่เป็นตัวล็อกเหมือนเป็นกลอนนี่ค่ะ ก็จะหมุนขึ้นลง โดยที่ตัวของประตูอะค่ะเขาก็ มีสำรองให้อีก1อัน เป็นประตูที่เป็นกรงปกตินะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดอยากจะสลับเปิดปิดแอร์หรือว่ากลัวว่าอากาศมันจะอบเกินไป เราก็ใช้ประตูอันนี้แทนได้นะคะ ต่อไปมาดูด้านล่างค่ะ ด้านล่างก็จะแบ่งออกเป็น2ช่องนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นลักษณะเหมือนเปิดให้อาหาร เปิดเล่น แล้วก็ทำความสะอาดนะคะนี่ ก็จะแบ่งเป็น2ช่องแบบนี้ เพราะบางครั้งถ้าเปิดช่องใหญ่เลยข้างล่าง เด็กๆอาจจะวิ่งออกมาได้มากเกินไปเวลาที่เขาให้อาหารนะคะ มาดูกลไกข้างในของข้างล่างกันดีกว่า สิ่งที่ชอบที่สุดก็คือตัวนี้ค่ะ แผ่นพื้น พอแผ่นพื้นเป็นสแตนเลสอะค่ะ มันจะช่วยเรื่องความเย็นได้ค่อนข้างดีมาก โดยเขาแบ่งออกเป็น2 part part ที่1ก็คือเป็นแผ่นสแตนเลสเลย อันนี้จะช่วยในการพักเท้านะคะ ไม่ให้ชินชิล่ามีปัญหาเรื่องแผลกดทับที่ฝ่าเท้า อย่างที่2ก็คือจะเป็นอีกด้านหนึ่งที่เป็นรูๆซึ่งรูอันนี้ก็จะใช้สำหรับเวลาที่มีสิ่งสกปรกนะคะ หญ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถลงไปในช่องตรงนี้ได้ โดยที่จะเชื่อมต่อกับลิ้นชักที่อยู่ด้านล่างนะคะ โดยที่ไอ้ข้างล่างตรงนี้ค่ะ เราก็ใช้แผ่นปูรองหรือถ้าเกิดจะไม่ปูก็ได้นะคะ เราก็ไปทำความสะอาดง่ายมากๆ อุปกรณ์ในกรงเขามีสำรองมาให้เพิ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวน็อตชั้นปีนให้มาแม้แต่กระทั่งไขควงแบบนี้ เพราะฉะนั้นคือถ้าบ้านใดไม่มีเครื่องมือเลย บอกเลยว่าสั่งปุ๊บก็จบทุกอย่าง รวมถึงอันนี้ค่ะ มีแผ่นทำความสะอาดให้ด้วยเห็นไหมเป็นไม้กวาดเป็นที่โกยขยะขนาดเล็กนะคะ มีขวดน้ำมีแม้แต่กระทั่งสวิตช์ไฟ LED แล้วก็มีชามอาหาร แต่ต้องบอกว่าขวดน้ำกับชามอาหารนะคะสำหรับชินชิล่าอาจจะต้องซื้อใหม่นะ เพราะว่า จุกที่เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ มันทำให้รั่วได้ง่ายนะคะ เราก็แค่เปลี่ยนขวดน้ำใหม่ แล้วก็ชามอาหารที่ให้มาเนี่ยมันเบาจนเกินไปนะ น้องคว่ำชามได้ ต่อไปภายในกรงก็จะเป็นลักษณะเหมือนการกระโดดค่ะ ขึ้นชั้นปีนได้ตามปกติ นะคะ ก็คือมีชั้นปีนให้เขากระโดดเล่นเนี่ยค่ะ มีชิงช้าให้ ชิงช้านี่ก็คือสามารถปรับระดับ ความยาวความอะไรได้นะคะ ตามปกติเลย โดยแอร์นะคะ มันก็จะออกมาจากช่องนี้ค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือเป็นช่องลมนะคะสำหรับที่เครื่องปรับอากาศหรือว่าความเย็นจะออกมานะคะ มันก็จะค่อนข้างไหลเวียนทั่วกับกรงที่อยู่ชั้นล่างนะคะเนี่ยทั้งหมดเลย ต่อไปเราจะขึ้นไปชั้น 2 กันละ โดยสำหรับชินชิล่านะคะ ก็จะเป็น step แล้วก็เดินขึ้นไปตรงนี้ เนี่ยค่ะ โดยตรงนี้มันก็จะมีบ้านให้หน่อยนึง แล้วก็เราสามารถขึ้นจากข้างบนนะคะ ตรงนี้ไปได้เลย นี่ค่ะ มาโผล่กันที่ชั้น 2 นะคะ ชั้น 2 อันนี้ฟังก์ชันไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ก็จะมีตู้แอร์นะคะ ออกจากช่องนี้นะคะ เป็นช่องลมแอร์นะคะ แล้วก็จะมีตกแต่งนิดๆหน่อยๆนะคะ เป็นพวกชั้นกระโดด ชั้นปีน นี่ค่ะ แล้วก็มีบ้านให้อีกหลังหนึ่งอยู่ในนี้ ตั้งแต่น้องๆเห็นกรงชินชิล่าปรับอากาศเนี่ยคำถามท็อปฮิตสุดเลยก็คือไอ้เจ้ากรงอันนี้มันกินไฟแค่ไหน มันช่วยเราประหยัดไฟได้หรือเปล่า ช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าได้ไหม วันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมีคำตอบกันด้วย ก็คือพี่นะคะ ให้ช่างนะคะช่วยทำมิเตอร์มาให้เลยว่าเจ้ากรงอันนี้ค่ะ มันกินไฟแค่ไหน โดยมิเตอร์มันยังเป็นเลข 00000 อยู่นะคะ ขณะนี้เวลาอย่างที่เห็น 3 ทุ่ม 9 นาที เดี๋ยวเราจะเสียบกรงอันนี้นะคะ ทิ้งไว้ 15 ชั่วโมง แล้วเรามาดูกันค่ะว่าไอ้เจ้าเลขมิเตอร์อันเนี้ย มันเดินไปแค่ไหน แต่ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่ให้พี่ช่างไฟเขามาเช็คให้แล้วแหละ กรงอันนี้มันไม่ได้กินไฟมากนะคะ แล้วก็เดือนหนึ่งเขาบอกว่าตกประมาณ 400 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจริงหรือเปล่า มาเริ่มจากนี่ค่ะ ปลั๊กนะคะของเจ้ากรงอันนี้มันจะเป็นปลั๊กแบบ 3 ขา เนื่องจากนำเข้ามาจากจีนนะคะ ปลั๊กมันก็จะไม่เหมือนบ้านเรา มันก็จะเป็นปลั๊กแบบ 3 ขา เราต้องมีอะแดปเตอร์ 1 ตัว นี่เป็น universal นะคะ เราก็เสียบเลย เสียบเสร็จปุ๊บ เราก็เสียบกับมิเตอร์เลยค่ะ จะได้รู้ว่า กรงอันนี้มันกินไฟแค่ไหนนะคะ โดยตอนนี้เวลาประมาณสัก 3 ทุ่ม 10 นาทีเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเลขมิเตอร์ตรงนี้มันก็จะวิ่งไปเห็นไหมคะ นี่กรงทำงานละ เห็นไหมเริ่มวิ่งละ ตอนนี้นะคะพี่เซตอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 16 องศา เอาแบบหนาวสุดไปเลยดีกว่า จะได้รู้ว่าไอ้เจ้า 16 องศาเนี่ยแล้วกรงมันกินไฟแค่ไหน เดี๋ยว 15 ชั่วโมงมาลองดูกันนะถ่ายไว้ตรงนี้ก่อนนะ ตอนนี้ยังเป็น 0000 อยู่นะคะ เกือบจะขึ้นมา 1 คือที่เกือบจะขึ้นมา 1 เนี่ย เพราะว่าช่างไฟเขาลองไฟให้พี่แหละว่าตัวเลขมันขึ้นหรือเปล่า เพราะฉะนั้นขอนับที่ 0001 ละกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่าเขาขยับไปแค่ไหนหลังจากนี้ 15 ชั่วโมงนะจ๊ะ
The next day.
ค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านไปครบ 24 ชั่วโมงแล้วนะคะ ตอนแรกตั้งใจว่าจะแค่ 15 ชั่วโมงก็พอ พอดีวันอาทิตย์นะคะ ลูกค้าเข้าเต็มร้านไปหมดเลย งั้นเราก็ทิ้งยาวไปครบ 24 ชั่วโมงเลยละกัน มาค่ะ ตอนนี้เวลา 3 ทุ่ม 12 นาทีนะคะ ของวันที่ 12 นะคะ วันอาทิตย์ที่ 12 เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าตอนนี้กินไฟไปแค่ไหนแล้วนะคะ นี่มาดูที่มิเตอร์กันเลย เมื่อกี้เราจำได้ว่าตั้งต้นอยู่ที่ 0.0000.1 นะคะ นี่ค่ะสังเกต ยังไม่ขึ้นมา 1 เลย มัน 0.000.9 นะคะ ก็คือยังไม่ขึ้นมา 1 เลย เราตีซะว่า 24 ชั่วโมงผ่านไป เขาใช้ไฟอยู่ที่ประมาณ 1 ยูนิต งั้นเรามาดูกันค่ะว่า 1 ยูนิตนั้นค่าไฟประมาณเท่าไหร่นะคะ หาข้อมูลมาให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้จากเว็บการไฟฟ้าเลยนะคะ นี่จากเว็บการไฟฟ้าเลย คำนวณค่าไฟอันนี้ล่าสุดนะคะ ลงวันที่ปี 61 แล้วก็คร่าวๆละกัน อันนี้เป็นอัตราค่าไฟฟ้านะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นบ้านอยู่อาศัยกับกิจการขนาดเล็ก ขอเอาเป็นบ้านอยู่อาศัยละกันค่ะ เข้าใจง่ายๆ ตั้งแต่ 0 ถึง 15 หน่วยแรก ค่าไฟ 2 บาท 30 ตั้งแต่ 0 ถึง 150 หน่วยแรก อันนี้ค่าไฟ 3 บาท 24 สตางค์นะคะ ตีซะว่าบ้านเราเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ150 หน่วย หรือว่า 450 หน่วย เอาแพงสุดเลยละกัน แพงสุดคือ 400 หน่วยขึ้นไปนะคะ อยู่ที่ 4.4217 งั้นคิดง่ายๆ เราคิดว่าค่าไฟยูนิตละ 5 บาท เผื่อถ้าท่านอยู่คอนโดอยู่บ้านเช่าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาบวกค่าไฟเพิ่มขึ้นไปหน่อยหนึ่งนะคะ ก็ตีซะว่าค่าไฟยูนิตละ 5 บาท เอาเป็นว่า 1 วันเนี่ย 24 ชั่วโมงใช้ค่าไฟประมาณ 1 ยูนิต เดือนหนึ่งก็ค่าไฟประมาณ 150 บาทเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าค่าไฟถูกมากๆจริงๆ จากการที่เราสามารถเปิดแอร์ให้น้องอยู่ได้ 24 ชั่วโมงนะคะ ค่าไฟตกเดือนละ 150 บาทเท่านั้นเองค่ะ หลังจากเห็นเรื่องการคำนวณไฟไปแล้วมันน่าสนใจใช่ไหมเพราะว่ามันถูกมากจริงๆนะถ้าเทียบกับเดือนนึงตกประมาณแบบ300 บาทอะเรียกได้ว่าแบบมันเป็น item หนึ่งที่น่าสนใจเลยมาค่ะก่อนจะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียกันมาดูสิ่งสุดท้ายที่เขาแถมมาให้ในกรงนี้นะคะนั่นก็คือสติกเกอร์น้องชินชิล่าสุดน่ารักใครจะมองเป็นแฮมก็ได้นะมองเป็นชินก็ได้ก็โอเคอยู่สติกเกอร์เนี้ยค่ะก็คือเขาเอาไว้ให้ตกแต่งปิดเล่นในกรงเนี่ยแหละแต่ถ้าให้พี่แนะนำจริงๆแล้วพี่ไม่อยากให้ติดพวกนี้ไว้ในกรงนะเพราะว่าเขาซนเราก็รู้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเขาลอกสติกเกอร์มากัดเล่นแน่ๆโอเคก่อนจะจบคลิปนี้แน่นอนเรารีวิวทุกสิ่งอย่างเรียบร้อยแล้วมันจะขาดไม่ได้แน่นอนค่ะในมุมของข้อดีแล้วก็ข้อเสียของกรงนี้กัน ข้อเสียอย่างที่หนึ่งเลยนะคะเรื่องของราคาแน่นอนว่ากรงนี้ราคา 25,000 บาทบางท่านอาจจะมองว่าราคาสูงเกินไป หูแพงจังเลยกรงชินตั้ง 25,000 แน่อะไรเงี้ยค่ะก็เรื่องนี้ก็แล้วแต่โจทย์ของแต่ละท่านละกันแต่ถ้าถามในมุมของพี่ราคามันค่อนข้างคุ้มค่ากับหลายๆอย่างที่เราไม่ต้องพะวงแล้วก็ปวดหัวอย่างที่สองนะคะสังเกตว่ากรงแบบนี้มันเป็นกรงแบบ finishing เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้น ถ้าท่านใดจะชอบเล่นแต่งกรงอะค่ะอาจจะ ไม่ชอบหรือว่ากรงแบบนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์นะคะเนื่องจากว่าทุกอย่างมัน finishing เรียบร้อยแล้วเราจะตกแต่งได้เพิ่มแค่แบบนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองแต่อย่างที่3อันนี้เป็นอันที่พี่คิดเองนะก็คือว่าระบบการ drain น้ำอันนี้ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเขาน่าจะทำมา support เยอะกว่านี้ อย่างที่4ก็คือการวางกรงอันนี้ค่ะเนื่องจากเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเพราะฉะนั้นการวางกรงในบ้านเนี่ยอาจจะต้องคำนึงถึงระยะห่างจากกำแพงหรือว่าอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะ อย่างที่5ก็คือด้วยความที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าแน่นอนมันต้องมีเรื่องของการเสีย maintenance หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ซึ่งเราควรจะศึกษาให้ดีค่ะว่า เราควรจะดูแลบำรุงรักษายังไงแต่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ยากเลยในการดูแล ข้อเสียพี่คิดได้ประมาณ5ข้อนะจริงๆจากที่เราลองใช้งานมาดูเพราะว่าเรื่องอื่นๆคือค่อนข้างโอเคแล้วก็ตอบโจทย์ค่อนข้างมากมาต่อที่ข้อดีนะคะเมื่อกี้แอบแวบไปรับลูกค้ามาแพรสหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาจบคลิปนี้ด้วยข้อดีนะคะข้อดีของเจ้ากรงชินชิล่าปรับอากาศด้วยความที่มันเยอะระดับหนึ่งเหมือนกันเดี๋ยวจะงงนะคะเลยขอมี list สักหน่อยหนึ่งนะคะอย่างแรกเลยก็คือเรื่องการถ่ายเทอากาศและความชื้นแน่นอนด้วยความที่เป็นกรงปรับอากาศนะคะเพราะฉะนั้นคือการถ่ายเทอากาศในของกรงเนี่ยก็จะค่อนข้างดีอยู่แล้วรวมถึงสามารถควบคุมความชื้นได้ด้วยแล้วก็ปรับอุณหภูมิได้ตามที่เราต้องการนะคะไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิเย็นหรือว่าร้อนเพราะว่าเครื่องนี้มันปรับได้ตั้งแต่10องศาจนถึง100องศานะคะอย่างที่2ก็คือเรื่องของการสำรองไฟค่ะ เครื่องนี้ด้วยความที่ไม่ได้กินไฟเยอะมากนะคะทำให้เราสามารถต่อผ่าน UPS ได้ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดกรณีไฟตก ไฟดับ ฝนตกหนักมากเลยไฟดับที่บ้าน UPS มันก็ช่วยสำรองไฟสำหรับตัวนี้ได้ส่วนหนึ่งนะคะ อย่างที่ 3 ก็คือดีไซน์สวยงามแต่งบ้านได้นะคะ อย่างที่เห็นเลยก็คือประหนึ่งเหมือนเป็นตู้โชว์ได้ด้วยนั่นเองค่ะ อย่างที่ 4 นะคะก็คือป้องกันเรื่องขนแล้วก็กลิ่นแล้วก็ปัญหาต่างๆที่ไม่พึงประสงค์ ชินชิล่าเนี่ยปัญหาเรื่องกลิ่นส่วนใหญ่จะเป็นที่หญ้านะคะ ซึ่งพอกรงมันปิดมิดชิดแบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้กลิ่นออกมานอกกรงเนี่ยน้อยลงทำให้เวลาที่คนที่อยู่ที่บ้านที่เขาเซนซิทีฟกับเรื่องกลิ่นมากๆ ก็จะไม่ค่อยได้กลิ่นเลยนะคะ อย่างที่ 5 ก็คือเรื่องของการประหยัดไฟ ถ้าเทียบการใช้กรงแบบนี้กับการเปิดแอร์ในการเลี้ยงชินชิล่าแบบนี้ค่ะค่อนข้างประหยัดไฟได้ดีกว่า ต้องบอกว่าเปิดแอร์เนี่ยห้องหนึ่งต่อเดือนอาจจะอยู่ที่สักประมาณหลัก 2,000 ถึง 3,000 บาท แต่ว่าตู้เนี้ยค่ะ กินไฟแค่เดือนละประมาณ 300 บาทเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าสบายเงินในกระเป๋าไปเปย์ขนมได้พอสมควรเลยทีเดียวนะคะ อย่างที่ 6 ก็คือสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงได้ อย่างที่บอกค่ะว่าพอกรงอันนี้ค่ะ มันค่อนข้างช่วยเรื่องของไฟ เรื่องของแอร์แล้ว มันก็ทำให้เราประหยัดเงินในกระเป๋าได้ค่อนข้างเยอะ อีกอย่างหนึ่งสำหรับท่านที่ไม่ชอบแต่งกรง คือกรงแบบนี้ด้วยความที่ finishing ทุกอย่างมันมาสำเร็จหมดแล้วนะคะ เราก็ไม่จำเป็นต้องซื้ออุปกรณ์อะไร เพิ่มหรือแต่งกรงมากมาย ก็สำรองเงินในกระเป๋าไว้ซื้อขนมได้เหมือนกันค่ะ อย่างที่ 7 นะคะ การทำความสะอาดที่ค่อนข้างง่าย เนื่องจากว่าอุปกรณ์ทุกอย่างในนี้มันสามารถปัดกวาดเช็ดถูได้ง่ายมากๆ รวมถึงทุกอย่างมัน finishing อยู่ในกรงหมดแล้ว เพียงแค่เราเอาเครื่องดูดฝุ่นมาดูดฟืดฟืดก็เสร็จเรียบร้อยเหลือแค่เอาถาดไปล้างแค่นั้นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ อย่างที่ 8 คือกรงแบบนี้สามารถเลี้ยงชินชิล่านอกบ้านได้ แต่นอกบ้านอันนี้ยังไม่ถึงขนาดว่า เอาไปตั้งกลางแดดในสวนไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าอยู่ในชายคาบริเวณนอกตัวบ้าน ยังได้อยู่เพราะว่าด้วยความที่กรงอันนี้มีระบบปรับอากาศเรียบร้อยแล้วทำให้เราไม่ต้องพะวงกับการที่จะมีอากาศข้างนอกมา หรือว่าความร้อนข้างนอกนะคะ มากระทบกับตัวนี้ ซึ่งกรงอันนี้มันก็จะตอบโจทย์สำหรับหลาย ๆ ท่านที่บางบ้านไม่แนะนำให้เลี้ยงในบ้านหรือว่าไม่สามารถเลี้ยงในบ้านได้ ซึ่งกรงตัวนี้ก็สามารถเลี้ยงภายนอกได้เหมือนกันค่ะ โอเค อันนี้เป็นข้อดีคร่าวๆ จริงๆข้อดีของกรงนี้มีค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าคุ้มค่าสมราคาค่ะ ถ้าถามว่าเป็นพี่พี่ซื้อไหม ถ้าพี่เลี้ยงชินชิล่าประมาณสัก 1-6 ตัว หรือประมาณสักแบบกรง1ถึง3กรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นพี่พี่ซื้อนะ โอเคสำหรับคลิปนี้จบแล้วนะคะ หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆที่กำลังหากรงของชินชิล่าอยู่ว่า เราควรจะทำยังไงดีนะ เป็นแบบไหนดี อันนี้ก็ถือว่าเป็นกรงทางเลือกอีกทางหนึ่งแล้วกันนะคะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย